สำหรับเกมนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ
ได้เลย
มีนะคะกระติกน้ำเก็บอุณหภูมิมีสมุดโน้ตและมีปากกา มีแค่ยี่สิบห้าเซตพร้อมลายเซ็นของทั้งคู่บนหน้ากล่องด้วยกติกายังไงคะน้องยุ้ย
รบกวนนะคะลูกค้าค่ะใครที่ยังไม่เคยรับของรางวัลสามารถเล่นได้ทุกท่านนะคะส่วนท่านใดที่เคยรับของรางวัลแล้วต้องขออนุญาตสงวนสิทธิ์นะคะใครที่มีบัตร Wisdom ค่ะ Beyond ค่ะ เอส ซี บี First ค่ะ เอส ซี บี Prime กรุงศรี Signature เค ที ซี Precious นะคะ ใครมีบัตรที่เราได้แจ้งไปค่ะสามารถขึ้นมารับของรางวัลด้านบนเวทีเลยค่ะ
มา
หรือถ้าไม่มีนะคะเป็นบิลใบเสร็จที่ช้อปปิ้งซื้อของครบ
ค่ะ
ห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าที่มีบัตร credit card ขอเป็นสามใบแล้วกันนะคะบัตร credit card อื่นๆใดๆนะคะจะเป็น Bangkok M หรือจะเป็นในเครือธนาคารอะไรใดๆก็ได้สามใบค่ะขึ้นมารับของรางวัลด้านบนเวทีได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
บัตร credit card ย้ำค่ะ Wisdom เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime Beyond ค่ะ กรุงศรี นะคะเออหรือว่า เค ที ซี Purchase อันเนี้ยมีบัตรเดียวมารับได้เลย แต่ถ้าเกิดใครไม่มีบัตรดังกล่าวที่เมื่อกี้ประชาสัมพันธ์ไป
ใช่ค่ะ
เป็นบัตรของธนาคารใดก็ได้ขอให้มีสาม ใบขึ้นไป
ใช่ค่ะ
มา รับรางวัลได้เลยมีทั้งหมดยี่สิบ ลงชื่อเล่นลงทะเบียนให้หน่อยไม่ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ใดๆนะคะรับรางวัลบนเวทีเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมค่ะอย่าเดินหนีหายเราไปไหน
ต้องขอความรบกวนนะคะขอความร่วมมือคุณลูกค้าค่ะอย่าลืมลงทะเบียนนะคะรับของรางวัลให้กับทางเบลนค่ะใครที่ขึ้นมางดเซลฟี่ก่อนนะคะเดี๋ยวทีมงานเราจะถ่ายรูปแล้วก็ลูกค้าไปรับรูปได้ที่
ค่ะ
Facebook Fanpage นะคะขึ้นมาด้านบนแล้วงดเซลฟี่ทุกกรณีนะคะเนื่องจากว่าลูกค้าต่อคิวจำนวนเยอะเพื่อความสะดวกรวดเร็วเนาะวันนี้คือจะรันคิวคิวกันยาวมาก
ค่ะ ยาวมากพอจบตรงนี้เสร็จเดี๋ยวคุณมาริโอต่ออีกรอบสิบเจ็ดโมง
ใช่ ใช่ค่ะ
เออห้าโมงเย็นนะคะเดี๋ยวมีมาต่อเพราะฉะนั้นขอกระชับรวดเร็วใครมาก่อนได้ก่อนเนาะย้ำใครมีบัตร
ใช่ค่ะ
credit card สามใบขึ้นไป
ใช่ค่ะ
หรือมี Wisdom ใบเดียวได้เลย
ได้ค่ะ
มีเอส ซี บี First ใบเดียวได้เลยเอสซี
ใช่ค่ะ
บี Prime ได้เลย
ใช่ค่ะ
มี อะไรบ้าง
Signature
โอ้
Wisdom Beyond นะคะ Signature Prime นะคะ
เออ ไป ค่ะ
ใครมีบัตรที่เราพูดตรงนี้นะคะใบเดียวพอค่ะแต่ถ้าไม่มีนะคะเป็นบัตรอื่นๆ Bangkok M นะคะหรือจะเป็นบัตรของกสิกร เอส ซี บี ยู โอ บี ที ที บี นะคะได้หมดเลยทุกสถาบันนะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นเกมกิจกรรมลูกค้าไม่ต้องนำบัตรมารูดทำธุรกรรมใดๆนะคะกติกาคือโชว์หน้าบัตรติดต่อทีมงานเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยค่ะแล้วเก็บบัตรได้เลยเพื่อป้องกันการสูญหายนะคะบัตร
ค่ะ ใช่ค่ะ
credit card สามใบค่ะโชว์หน้าบัตรสามใบนะคะเนื่องจากว่าของรางวัลเป็น box set รางวัลใหญ่นะคะแล้วก็ เดี๋ยวจะแย่งกันนะคะขออนุญาตเป็นบัตรสามใบถ้าไม่มีเป็นบิลใบเสร็จ ที่ซื้อของในเดอะมอลล์ครบ ห้าพัน บาทค่ะ ครบ ห้าพัน
ค่ะ
บาท และขออนุญาตสงวนสิทธิ์ให้กับลูกค้าที่ยังไม่เคยรับของรางวัลกับเราเท่านั้น ส่วนท่านที่ได้ไปแล้วนะคะ ขอความร่วมมือนะคะ รบกวนคุณลูกค้าลงทะเบียนรับของรางวัลให้เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
อ่ะเหลือสิบเจ็ดท่านสุดท้ายค่ะ
เชิญเลยค่ะ
มีอีกไหม มาได้เลยนะคะขอเร็วนิดนึงเออลูกค้าที่ขึ้นมารับส่งมือถือให้เจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะถ่ายภาพด้านล่างให้ส่วนอยากได้รูปกล้องกล้องของเราค่ะกล้องแบบกล้องโปรนะคะพรุ่งนี้เราจะลงรูปให้ใน Facebook ของ Uranus Clinic ค่ะไปจุบรูปได้พรุ่งนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ขอลูกค้าที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะใครที่เคยลงทะเบียนแล้วขออภัยด้วย
ค่ะ อ่ะตอนนี้ลูกค้าท่านใดนะคะที่มีบัตรเครดิตคลาสสามใบนะคะหรือมีบัตร Wisdom Beyond เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime กรุงศรี Signature เค ที ซี Precious นะคะ Bangkok M ค่ะหรือบัตรเครดิตคาร์ดอื่นๆสามใบเท่านั้นนะคะขึ้นมารับของรางวัลได้เลยค่ะติดต่อทีมงานเจ้าที่ของเราได้ด้านล่างให้พามารับของรางวัลค่ะถ้าไม่มีเป็นบิลใบเสร็จที่ซื้อของครบในเดอะมอลล์ห้าพัน
ค่ะ
บาทขอเป็นลูกค้าที่ยังไม่เคยรับของรางวัลเท่านั้นนะคะ
ค่ะเชิญได้เลยนะคะ ระวังลื่นนะคะค่อยๆลงได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตแจกให้อีกแค่ กี่นาทีอ่ะสิบสี่หรอเหลือสิบสี่กล่องสิบสี่รางวัลนะ
เชิญเลยค่ะ
ให้อีกแค่สามนาทีสุดท้ายแล้ว แหมต้องมีเวลาบีบนิดนึงเพราะทุกครั้งที่เราเคาน์ดาวน์ค่ะน้องยุ้ย
ค่ะ
มักจะมีลูกค้า
ลงด้านหน้าเลยค่ะ
มักจะมีลูกค้าคือนึกขึ้นได้ว่าอุ๊ยเอาบัตรมานี่อ่านะคะก็จะมารับรางวัลกันเนาะ
อ่ะ ใช่ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญได้เลยค่ะสวยงามค่ะวันนี้
ใครจะขึ้นมารับของรางวัลนะคะรบกวนขอความร่วมมือเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มนับถอยหลังแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการร่วมพูดคุยกันด้วยเวลาจะไม่สามารถยืดเยื้อได้ยาวค่ะเพราะวันนี้คิวหน้ารอบหน้าเจอกันกับคุณมาริโอมาเรอร์นะคะคุณขา
ใช่ แล้วก็รอบนี้เดี๋ยวก็ต้องคุยกับพรีเซนเตอร์อีกสองท่านด้วยตรงนี้
เชิญเลย ใช่ค่ะโอ้โหมันจะ
เข้มข้นมากเลยนะคะคุณจะแรปนิดนึงด้านล่างฟังออกไหมคะฟังฟังภาษาไทยได้เลยไหมคะ
ไม่ มันไม่
พอได้ใช่ไหมคะ นางงามของเราทั้งสองท่าน
ได้ได้
พอเป็นภาษาไทยแล้วเราสองคนรัวอีกเร็วอีก
อ่า
ฟังไม่ทัน อย่าว่าแต่
เขาชินแล้วเขาชินแล้วเพราะว่าเขาไปเจอเราทุกงานนะคะ
มาเหรอชินแล้วเหรอ เออ
สาวสวยก็คือไปเจอเราทุกงานค่ะ
เขางง เรามาเป็นแรปเลยวันนี้อ่ะมาค่ะนับสิบค่ะนับเก้าค่ะเร็วไหมเร็ว
ด่วนเลยด่วนเลยค่ะ
เพราะวันนี้จะแบบกระชับรวดเร็วแต่ว่าเราจะได้ทั้งความสนุกได้ของรางวัลแล้วก็ได้สาระความรู้ไปด้วย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สาระความรู้ พี่รถหันเราสาระความรู้เพราะว่าเรื่องของการดูแลหุ่น
ค่ะ
คุณแม่ลูกหนึ่ง
แน่นอนค่ะดิ ฉันจะต้องแบบว่าขอความรู้จากพี่รถเมย์
เพราะว่าก็เป็นคุณแม่เหมือนกัน
ใช่ว่าแบบโอ้โหหุ่นดีแบบนี้นะคะเขาต้องมีวิธีการดูแลสุขภาพ
แต่ ใช
แล้วก็เชื่อ่ว่าหลาย ๆ ท่านอยากฟังแน่นอนค่ะ
ใช่ อันนี้คือเขามาแนวเรื่องของการดูแลหุ่นเนาะสำหรับนะคะพี่รถเมย์แล้วก็ตอนนี้เป็นคุณแม่นะคะลูกหนึ่งแล้วก็ยังหุ่นดี
อ่า
ส่วนด้านนั้นคุณเขาหล่อมากเขาหล่อขึ้นเยอะมาก
เขาหล่อตลอดแหละคนเนี้ย
หล่อไหมจริงไหมเถียงไหมจริง
เขาไม่เคยเถียงกับคุณ
หล่อขึ้นไหม ดูจากชั้นสองออร่าไหม
เอ้า เออ
ชั้นสามเขาออร่าไหมออร่ามากนะคะ
เออ
นี่
อ่ะตอนนี้นับถอยหลังเลยนะคะแปดค่ะ
หล่อขึ้น จ้ะ แปดละ
ด่วนเลยค่ะเจ็ดแล้วค่ะ ใครมีบัตรโชว์หน้าบัตรได้เลยค่ะ หน้าบัตร credit card นะคะ
ครับผม
สามใบค่ะ หรือจะเป็นบัตร Wisdom Beyond เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime กรุงศรี Signature เค ที ซี Purchase หรือจะเป็นใบเสร็จนะคะ ที่ซื้อของในเดอะมอลล์ครบ ห้าพัน บาทค่ะ เรียนเชิญลูกค้านะคะ บริเวณด้านหน้าเวทีตรงนี้เลยค่ะ
เหลือแปดรางวัลสุดท้ายนับหกค่ะ นับห้าค่ะ
ไวเลย
นับสี่ค่ะ
ไวเลย นับไวแล้วนะนับไวแล้ว
คือ คือไม่ไหวได้ยังไงคะโต๊ะมันเต็มแล้วค่ะลูกค้าคือรับรางวัลไปก็คือไม่มีที่มีที่อยู่อีกไหมคะ
ลักษณะต้องปูเสือแล้วนะคะ
โต๊ะโต๊ะว่างอีกกี่โต๊ะคะหนูจะได้แค่ปิดปิดเลยงั้นปิดเลยเนาะโต๊ะว่างอีกกี่โต๊ะคะ
นับสา
ประมาณ
ม นับสามแล้วค่ะ
หนึ่ง ให้หนึ่งรางวัลสุดท้ายปิดแล้วค่ะ
นับสองและ
และสุดท้ายมีอีกไหม
หมดแล้วนะคะ
โอเคอ่ะโอเคด้านนี้เนาะ
ปิดที่ท่านสุดท้ายท่านนี้นะคะ
ปิดเลย ขอต้อง
ปิดแล้ว ปิดเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้โต๊ะเต็มแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วอยู่ตรง
ไม่มีที่ให้ลงทะเบียนใดๆแล้วค่ะพี่รถเมย์
ใช่แล้วอ่ะตบมือให้กับทุกรางวัลค่ะ
เย้ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ นี่คืออะไร คุณนุ้ยเป็นอะไรคะ
อะไร
สวยหล่ออ่ะ
ไม่คือคุณก็เจอพี่รถเมย์ไปแล้วไงที่เชียงใหม่
คุณ
บ่อยๆเพิ่งเจอเมื่อวัน
เชียงใหม่ก็สวย แล้วมาดูวันนี้ก็สวยอีก
ดิ ดิฉันเนี่ยต้องวู้วู้วู้ยิน
โอ้ไม่เจอกันนาน
ใช่ค่ะ
สวยเนาะ
ใช่
แล้วคุณคนที่อยู่ข้างคุณหล่อมากด้วยอ่ะ
โห
จริงจริงหล่อจริงๆ
เออเอาสิ
รถเมย์มาเจอเข้มใช่ป่ะคะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่งเจอกันไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาเป็นทรงผมอีกทรงหนึ่ง
ใช่ ใช
อ่า
่
แล้วพอมาวันนี้ก็ถามโอ้โหเข้มวันนี้เราเปลี่ยนทรงผมใหม่นะ
ทำไมคะ
เขินฮะ
วันนี้แบบมีผมมาข้างหน้านิด
คือ
อ่
นึง
โทษ โทษนะคะ
า
คุณเข้มนี่คุณเขินใช่ไหมคะ คุณเลย
เขินนะ
อยู่เก็บทรงไม่อยู่เลย
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าแบบเออแล้วแต่ช่างจะทำอะไรก็ได้ทั้งหมด
เดินไปเดิน ค่ะ
ใช่ครับ
จริงๆคือเราหล่ออยู่แล้ว
จริงๆมันหล่ออยู่แล้ว
อ่า
ต่อให้ หวัดดี
ต่อให้อะไรคะ ต่อเลยค่ะ
ต่อให้แบบตัด skinhead ก็หล่อ
อ่า
เดี๋ยวไหล
เสื้อผ้าจะสวยจะเลือกซื้อไม่เลือกซื้อมันอยู่ที่ไม้แขวนครับ
อ่า
ตกไม้แขวนก็ต้องแต่งนิดนึง
อืม
ขอบคุณมากค่ะพี่รถเมย์ที่ช่วยหยุดเขาไว้นะคะ
ใช่นะคะเอาเป็นว่าขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนิดนึงเพราะเมื่อกี้โปรยหัวไปแล้วนะคะว่าสำหรับคุณแม่นะคะคุณแม่รถเมย์ต้องเรียกว่าอย่างนี้เพราะว่าหุ่นกลับมาต้องบอกว่ากลับมาดีกว่ามากกว่าเดิมอีก
ใช
อืม
ก่อนก่อนที่จะมีน้องถูกต้องไหมคะในนี้พูด
่
ค่ะ
ถูกต้องไหมเอ่ย
ก็ถูกค่ะ
เออแล้วยังไงคะมีตัวช่วยดีๆแน่นอนเพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของยูเรนัสคลินิกเขาจัดโปรแกรมไหนให้คุณแม่คะ
อืม จริงๆต้องบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ในคลินิกมาตั้งแต่ยังไม่ท้อง
อย่างนี้เลย อ่าฮะ
ก็ดูแลตัวเองมาโดยตลอดอยู่แล้วค่ะแต่เมื่อก่อนนี้อาจจะเน้นหนักไปทางด้านเรื่องแบบผิวพรรณ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะแต่พอมีน้องปุ๊บเนี่ยก็เลยต้องมาเน้นหนักเรื่องรูปร่างเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ของที่รถเมย์ทำเนี่ยก็จะมีตัวชื่อ อาร์ ดี Reso Ready ค่ะ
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 ตัวนี้ก็จะเป็นแบบช่วยแบบเซลลูไลท์ต่างๆนานาใช่ไหมคะแล้วก็กระชับสัดส่วนด้วยเพราะอย่างเวลาท้องปกติเนี่ย
เออ
มันมีหน้าท้อง
อ่าใช่
ค่ะ
ต่อให้น้องออกไปก็แล้วแต่มันก็ยังมีแบบ
เลย มันทิ้งมันทิ้งมันทิ้งไว้ค่ะพี่รถเมย์มันทิ้งไว้อยู่ตรงนี้
เนื้อที่หน้าท้องอยู่
เป็นพุงหมาน้อย
มัน มันทิ้งอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
เออจากที่เมื่อก่อนอาจจะรู้สึกว่าไม่มีเลยต่อ
ค่ะ
อ่ะ
ให้ยังไงก็แล้วแต่พอท้องมันก็มีอยู่ดีเนี่ยค่ะก็เลยต้องใช้ตัว
อื ม
อาร์ ดี ช่วย
ค่ะก็คือตัวนี้
ทำไม่นานข้างหลังเรานี่เลย
ใช่
นะคะ
อันนี้เลยเป็นตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าช่วยลดในเรื่องของปัญหาอาการบวมน้ำแล้วก็ยังเสริมสร้างเรื่องของการกระชับสัดส่วนด้วย
ใช่
ค่ะ
ครับ
คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่เราคนไทยบางทีเราก็กินโซเดียมโดยไม่รู้ตัวอยู่แล้วเวลาเราทานขนมหรือในอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะความเค็มมันก็อร่อยดีแต่บางทีเนี่ยมันจะบวมอย่างตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อาร์ ดี
อืมก็คือช่วยลดการบวมน้ำ
ช่วยลดการบวมน้ำใช่
แล้วก็กระชับสัดส่วน
ได้ด้วย
และสลายไขมันได้ด้วย
ได้ด้วยถูกต้อง
โอ้โห แล้วรอยแตกลายล่ะเพราะว่าบางบางท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกกังวลเพราะว่าพอเราขยายเนื้อเราขยายเนาะ
เออใช่ใช่
ใช่ค่ะ
มันลดได้ด้วยไหมคะ
มันช่วยให้มันจางลงได้
ว้าว
คือรอยแตกลายนี่พูดเลยว่ายากมาก
อืม
ยากมากเลยค่ะเพราะบางทีเราไม่รู้เนื้อเรามันขยายเนาะพอมันลงมาบางทีมันอาจจะแบบยังเห็นรอยอยู่แนะนำนิดนึงถ้าใครแบบมีรอยแล้วเริ่มแดงๆรีบรักษาตั้งแต่ตอนนั้นค่ะอย่าปล่อยให้มัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ขาวเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่มันขาวแล้วเนี่ยจางยากแล้ว
ค่ะ ไปละไปยาวเลย
อ๋อ
อ่าใช้ถ้าแดงๆยังง่าย
นะคะ
ค่ะนะคะเอาเป็นว่าใครที่สนใจเลยว่าเป็นคุณแม่หลังคลอดก็ดีแต่ว่าต้องหกเดือนไปแล้วใช่ไหมคะพี่โรสถึง
อ๋อ ค่ะ
ใช่
จะเข้ามาทำได้
ในในในกรณีของรถเมล์คือรถเมล์ผ่าคลอดพอผ่า
ค่ะ
อืม
คลอดเสร็จเนี่ยคุณหมอเขาอยากให้ข้างในมันแบบว่าสมานเรียบร้อยก่อนอย่างเงี้ยค่ะก็สัก
อ่
ค่ะ
หกเดือน
า
อ่า
อืม
แต่ถ้าบางคนคลอดเองจริงสามเดือนบางคนก็ทำได้แล้วค่ะใช่
โอเค ก็มาทำได้เลยโอ้นะคะอันนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่อยากจะดูแลเรื่องของหุ่นรูปร่างหรือจะเป็นคุณแม่หลังคลอดก็ดีมาปรึกษากันดูก่อนเพราะว่าเรามีโปรเปิดสาขาใหม่นะคะเฉลิมฉลองตรงนี้ก็นี่เลยค่ะแนะนำกันตรงนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะอ่ะทีนี้เราพูดถึงในเรื่องหุ่นไปแล้วนะคะ
อ่านะคะ
ครับ
ต้องถามเรื่องผิวหน้ากับคุณผู้ชายท่านนี้บ้างดีกว่าคุณเข้ม
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ที่ฉันเจอล่าสุดรู้สึกว่าคุณผิวดูออร่าขึ้น
จริง
ค่ะ
ค่ะไม่เถียง
และยังไงคะ คุณเป็นพรีเซนเตอร์คุณช่วยบอกเล่าให้ห หน่อยได้ไหมคะว่าคุณไปผ่านอะไรมาบ้าง ถึงแบบผิวหน้าดูดีขึ้น
ต้องถ้าเท้าความมันจะนานนะครับ
เอาสั้นๆเลยไม่เท้า
ขอขอขอนะขอเนื้อเนื้อเลยค่ะ
เออเนื้อเนื้อเลย
ครับ พอมาสังเกตตัวเองจริงๆอ่ะช่วงเราทำงานทั้งในกองละครแล้วก็การใช้ชีวิตเนี่ยเราต้องเจอฝุ่นมลภาวะเจอแสง
ค่ะ
ค่ะ
เจอ ยู วี จากแสงอาทิตย์มันก็
ค่ะ
อืม
จะทำให้ผิว ผมพยายามสังเกตคนผิวขาวเนี่ยทำยังไงก็จะแบบหมองคล้ำยากแต่คนผิวสีผิวแบบสีผิวแบบทองแดงอย่างผมอะ
เออใช่
ค่ะ
ทองแดงเลยเหรอ อ่ะ
เจอแค่ละอองแดดเนี่ยก็
เออ
ก็
ก็ไปแล้ว
ละอองแดด
แทนแล้ว
ใช่
ก็แทนแล้ว
โอเค พี่ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นแล้ว
เข้าใจเลย
ตัวช่วยที่ทำให้ผมแบบฟื้นฟื้นฟูผิวได้เร็วที่สุดก็คือตัวคูเซลครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ตัวคูเซลเนี่ยผมจะบอกว่าทุกสาขาของยูเรนัสคลินิกเนี่ย
ค่ะ
ลูกค้าติดใจกันมาก
ค่ะ
ใช่
ผมไปเจอเนี่ยต้องไปแย่งเครื่องเขา
ต้องไปแย่งเลยนะ
ไม่เพราะทุก
อ่า
ใช่
ห้องต้องทำตัวนี้แน่นอนอ๋อ
ต้องทำเพราะว่าเป็นเป็นตัวเริ่มเป็นตัวแบบว่าถ้าเกิดว่าจะทำตัว อาร์ ดี ทำอะไรเขาสามารถแบบทำไปพร้อมๆกันได้
อ่าฮะ
นวดหน้าสบายๆแล้วก็กระตุ้นหน้าท้องไปเรื่อยๆก็จะได้ความแบบความฟินไปในตัวด้วย
อ่า อ่
โอเคได้ทั้ง
อ๋อ
า
คือเขา
ใช่ใช่
ร่าง
คือเขาจะบอกว่าเขาทำตัวไปด้วยทำหน้าไปด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
จริงๆผมทำทุกอย่างแล้วครับเครื่องมือในในของยูเรนัสคลินิกผมอันไหนที่แบบรู้สึกว่า
คุณนี่ two in one เลยนะ เออ
ช่วยเราได้ในโปรแกรมไหนต่างๆ
อืม อ่า
เก็บเหนียง
อ่ะ
ทำให้รูขุมขนกระชับ
ค่ะ ค่ะ
ผิวหน้ากระจ่างใส
ค่ะ
รูปร่าง
ดี
เพรียวเรียวน่าดู
อ่ะ
ค่ะ
ก็ทำ
เออ คือเขาจะบอกว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์ เขาก็ต้องลองทุกอย่างนะคะทั้งผิวหน้าทั้ง
ใช่ใช่ต้องลองเขาไปทำให้ให้รู้ก่อนเราถึงจะบอกคนอื่นได้ว่าพอทำออกมาแล้วหลังทำเป็นยังไง
เออ
ใช
ใช่
่
ได้ได้ได้เห็นถึงความแตกต่างหลังจากในในส่วนที่เราทำไปเยอะมาก
อัน ก็คือตัวนี้เลย โปรแกรม Cool Cell เลยนะคะ
คูเซล ใช่ครับ
ก็อย่างที่พี่โรเม่บอกไปว่า ทุกคนต้องทำตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นตัวเหมือนเรียกว่า
ครับ
original หรือว่าเป็นตัวแบบ signature ของทางยูเรนัสคลินิกถ้าเข้ามาเนี่ยแนะนำอยากจะให้ทดลองจริงๆ
ครับ
วันนี้
นี่ค่ะ
เรามี
มีด้วยนะคะด้านล่าง
เรายก ยกห้องทรีทเมนต์ลงมาเลยค่ะ
อ่า
ใช่แล้ว
ยกลงมาเลยตัวนี้ต้องทดลอง
แต่ก่อนที่จะทำเขาก็จะมีโปรแกรม
จานัสโบ
ออกซิเจน
อ๋อหมายถึงว่าตัวทำความ
ออกซิเจน therapy
อ่
therapy ใช่ครับ
สะอาด
ช่วย
า
เป็นการแบบ
ล้างทำความสะอาด
ล้างทำความสะอาดให้ผิวหน้าเราพร้อมที่จะรับวิตามินจาก
อืม
ใช่ค่ะ
เครื่อง คูเซล
กูเซลตรงนี้ต้อง
อ่
ใช่
บอกว่าใครที่กลัวเข็ม
า ค่ะ
ก็ให้เป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ เพราะว่าตัวนี้ถึงบอกว่าเออเป็นตัวฮอตของทางยูเรนัสคลินิกที่ทั้งคู่ได้ได้มาบอกกันอยู่แล้วเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าบางท่านอาจไม่ชอบเข็มหรือบางท่านไม่อยากจะใช้แบบสารนะคะฉีดเข้าไป
ครับ อืม ครับ
ใช่
ก็ใช้เป็นตัวนี้เขาบอกนอนแค่สามสิบนาทีเท่านั้นนะเทียบเท่ากับการทาครีมถึงสามสิบวัน
ใช่ ครับ อืม
ต้องถามทั้งคู่ว่าจริงไหมมาเคลมให้หลายๆท่านที่อยู่ตรงนี้นะคะได้ฟังกันนิดนึงว่าจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อันนี้จริงค่ะ เพราะว่า
จริง
เออ
จริงเนาะเพราะว่าตอนก่อนที่เราจะมารับเป็นพรีเซนเตอร์ที่ยูเรนัสคลินิกต้องบอกว่าเรามาลอง
จริง
ค่ะ
สองตัวนี้คือตัวโปรดเราเลย Oxygen Therapy รู้สึกว่าหน้าสะอาดมากเลย
ค่ะ อืม
แล้วพอทำคูเซลมันมี
ค่ะ
ค่ะ
ความเย็นแล้วตัวบำรุงผิวต่างๆ มันดูแบบมันซึมเข้าไปหน้ามันดูแบบ
อืม
fresh และสดชื่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหมือนได้รับการบำรุงจริง ๆ อย่างล้ำลึกนะ
ใช่ใช่
ค่ะ
คะ แล้วคุณจริงไหมคะ
ใช่
จริง
เออ
จริง
จริง
เออ
มาก
จริงยังไง
จริงมากๆพอฟูเซลไปผสมกับวิตามินของตัวของยูเรนัสที่ออกแบบมาเพื่อผิว
มันยังไง
ค่ะ
หน้าของคนเอเชียจริงๆมันก็จะเข้ากับรูปหน้าเข้ากับทุกสภาพผิว
ค่ะ
อืม
ของทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย
อืม
ได้ดีมากๆหลังทำเนี่ยรู้สึกเลยว่าผิวเราเนี่ยกระจ่างใสแล้วก็นุ่มชุ่มชื้นขึ้นมากๆเลย
ค่ะ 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 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทรีทเมนท์ที่น่าสนใจสำหรับหลายๆ
ใช่ครับ
คนที่อาจจะบอกว่าโหในยุคนี้ฝุ่นมลภาวะนะคะต่างๆ
ครับ
แล้วก็ความเครียดต่างๆ การทำงานไม่มีเวลาเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ
อ่าใช่ครับ
มานอนเพียงแค่ สามสิบ นาที
ใช่ครับ
ก็ดูแลบำรุงผิวหน้าฟื้นฟูได้อย่างล้ำลึกนั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะได้ค่ะ
ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าสภาพผิวตัวเองเป็นยังไงนะครับเรามีเครื่องจานัทโปรนะครับผมมาให้ทุก
อืม
ครับผม
คนได้ตรวจสุขภาพผิว
อ่า
ด้วยนะครับวันนี้มีกี่เครื่องฮะ
วันนี้มีสี่เครื่องค่ะทั้งหมด
สี่เครื่อง
ใช่ค่ะ
สี่เครื่องคือเข้ามาตรวจเลยจะดีมากเพราะว่าบางทีเรามองด้วยตาเปล่าเราไม่เห็นว่าหน้าเราเป็นยังไงแต่ถ้าสมมุติมันมองลึกลงไปอ่าคุณอาจจะได้เห็นอะไรในหน้าของคุณก็ได้อย่างเช่น
อ่า ค่ะ ค่ะ
บางทีเอ๊ะตอนนี้แก้มเราฝ้ากำลังจะมาหรือเปล่าจุดดำๆกำลังจะเริ่มเอ๊ะชัดจังเลยตัวนี้จะได้เห็นก่อนนะคะเพราะมันมองลึกลงไปข้างในเพราะใช้แสงในการแบบส่องลงไปอืม
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ